ขอบคุณครับ สวัสดีทุกคนครับ สวัสดีครับ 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 สวัสดีท่านด้วยนะฮะ ครับผม โชคดีว่าวันนี้ฝนฟ้าเป็นใจนะฮะ พอดีให้น้องโบไปปักตะไคร้เรียบร้อยแล้ว นะฮะ อะไรนะแม่ กางเกงเลอะอะไร ขี้เกลือขึ้นครับ ครับ เดินทางมาไกลฮะ ขี้เกลือเลยขึ้นนิดนึงนะฮะ ฮะ มาจากเวิร์กพอยต์เองครับ ครับผม ไกลๆฮะ ก็ อะไรนะฮะ หนาว โอ้ ข้างแม่ข้างในนี่เยิ้มเลยแม่ แต่งมากะรูปหล่อๆเลย ฮะ แต่ว่าใส่มาเยิ้มเลยข้างในเยิ้มเลย มา ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณอะไรด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ อ่า คุณแม่อย่าสั่นนะคุณแม่นะ ไม่สั่นนะแม่นะ ขอบคุณครับ ได้เดินซื้อของกันในงานเนี่ยครับแม่ ซื้ออะไรมั่งอะ อะไรนะ ซื้อของกิน อะไรนะ ผอมๆอยู่อยากอ้วน จังกล้า ขอบคุณครับ ครับผม ขอบคุณครับ ครับ ขอบคุณครับ อ่า ให้ติ๊กเกอร์ด้วย ขอบคุณครับ ไม่สั่นนะแม่ ไม่สั่น ไม่สั่น ไม่ได้หนาวอะไรเลย อ๋อ ไม่สั่น โอเค อ่ะ มา อ่า ตุ๊กตาให้น้องนาเดีย อ่า อะไรต่อนะแม่ ให้ใครบ้างนะ จำไม่ได้เนี่ย ให้โบ ให้ต่อ ให้ทิว อะไรอันนี้ เอาสองร้อยอันนี้ขอบคุณครับ อย่างดีมีชื่อเราติดมามั่ง นึกว่าไม่ได้อะไรเลย นึกว่าฝากอย่างเดียว ต้องกล่าวสวัสดีสี่กษัตริย์ข้างหลังด้วยนะครับ โอ้โห มาครบเลยนะฮะ พี่ใหญ่วาเลนไทน์มาด้วยนะครับวันนี้ ฮะ จ้า แม่ แหมรีบขอเพลงแล้วกันนะคุณลองได้สองสามเพลง จ้า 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 ขอบคุณครับ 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 อะไรนะแม่ ให้เต้นหมูเด้ง ไม่ไหวมั้ง ชุดแต่งหล่อเต้นหมูเด้ง ขอบคุณครับ อะไรแม่ เขาฝากมา พี่เจี๊ยบ ขอบคุณครับ ถ่ายรูปด้วย มา ขอบคุณครับ มา ต่อเลยจ้ะ อะไรนะ ฝากไว้ก่อน ฝากไว้ก่อน ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ อะไรแม่กินใคร ขอบคุณครับ
กรีดเด็กมหาลัยใช่ไหม
ขอบคุณครับแม่
ใช่ไหมกรีดเด็กมหาลัย
ฮะ เรียนเชิญสี่กษัตริย์ถ่ายรูปหน่อยดีไหมฮะ ถ่ายรูปหน่อยไหมฮะ ไม่ถ่ายนะ ไม่ถ่าย เงียบๆไปเงียบๆไปไม่มีใครรู้ มีแค่เรา เรารู้กันแค่นี้ ฮะ ใครมาบ้าง หันหลังไปดูสิ เขายืนหล่ออยู่นะ จะโชว์มายากลอยู่ใส่หมวก ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อาจารย์จ้าจ้า
มาต่อเลยจ้ะขอบคุณครับ ขอบคุณที่ปางด้วยฮะ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับแม่เมื่อกี้ท่อนหน้ารำคาญเนี่ยพูดจากใจป่ะ ฮะ จากใจป่ะ จากใจเลยนะ ไม่น่าเราสะเทือนถึงไส้ติ่ง ขอบคุณครับ โอเค อีกทีที่อีกทีที่เช็คเสียงทีนะ ปะโถเอ้ย ลงเวทีแล้วนะ ขอดื่มน้ำสักนิดนึง
จ้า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  ทีละคนนะทีละคนนะทีละคนทีละคนทีละคนเดี๋ยวให้น้องถ่ายให้สวยๆภาพสวยๆ
ก็เหงื่อโซกตีฉันใส่มาตั้งหลายตัวหาแปลกๆจ๋าคุณแม่ มาแล้วค่ะ
คนที่หนึ่ง
อะไรนะ กางเกงขึ้นลามเหมือนกันเหรอครับแม่ ขอบคุณครับ อะไรนะฮะ ลาเป็นระเบียบใช่ ลาแบบเอ่อ อิเล็กเคคะ ขอบคุณครับ นิ้วไหนก็ได้ครับแม่เลือกเลยจ้ะ ขอบคุณครับ มาต่อเลยจ้ะอ่า
อ่าเชิญ
อ่าแก๊งเสื้อส้มนะฮะ
แก๊งกะปิ
ครับ
เสื้อสวย เสื้อในแบบ
โอเคจ้ะ
ตัวเองไม่ให้เหรอ
เหงื่อเต็มเลย
บางกะปิ
อ่ะถ่ายรูปก่อนมามา โอ้โห ทั้งหมดนี่อยู่บ้านหลังเดียวกันป่ะครับ ฮะ อยู่กระต๊อบเหรอครับโอ้ไม่น่าเชื่อ เมื่อก่อนบ้านหลังใหญ่เลยฮะตอนนี้เหลือกระต๊อบแล้วอ๋อ ครบยังครับ โอเคฮะมา
สองสาม หนึ่งสองสาม เรียบร้อยค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับแม่ มา ขอบคุณครับ จ๋าขอบคุณครับ ได้จ้ะแม่จ๋า จ้าจ้า อย่าลืม ได้แม่ได้ถ้าทันร้องนะถ้าทันร้องถ้าทันจะร้องให้ฟัง นะ มาเปลี่ยนนิ้วได้ไหมอ่าจ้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 า มีอ้อนวอนกันหน้าเวทีด้วยนะ จ้าจ้าขอบคุณครับแม่ ครับ
แม่ไม่อยู่
ขอบคุณครับ
ไอ้สายไอ้สายจะออกไอ้สายอ่ะ อะไรใหญ่ก่อนอ๋อเออ
โอเคฮะ อะไรนะ กนิกาอยู่ไหน
ยุตา
เอาเลยเหรอ อ่ะมามา กันนิกาอยู่ไหน หัวใจพี่คร่ำครวญหา ทุกทุกที่ที่เราเคยใกล้ชิด มองนิดนิดยังสะกิดน้ำตา กันนิกาอยู่ไหนอยู่อยู่ตราดอยู่ตราดประชุมประชุมวันนี้ไม่มาฝากไปฝากไปฝากเพลงไปหา ทำงานเขาบอกทำงานไป ไม่ต้องห่วงทางนี้ อะไรนะ ส่งตังมาอย่างเดียว นี่ แม่พูดมันหนูเป็นคนเห็นแก่เงินน่ะ แต่ก็จริงแหละแต่ก็จริง ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ใช่ทำงานอะไรนะแม่ทำงานไปก็ส่งเงินมาโอ้ย ดูเป็นลูกกตัญญูมากเลยขอบคุณครับทำงานเลี้ยงลูกคนที่สามเนี่ย ขอบคุณครับ แม่รอจนหนาวแล้วเหรอ ฟันออกปาก ไม่ใช่อย่าไปว่าอย่างนั้นเราไม่ได้ฟันเหยิน ฝากใจไว้สารด้วยจ้าจ้า ครับขอบคุณครับเมื่อวานเมื่อวานไปเดินเจอคุณลุงคนหนึ่งแล้วคนเยอะมากไงคนเยอะมากเดี๋ยวรับอะไรก่อนขอบคุณครับ เอาเอาเอาตังเป็นเอาตังเอาตังก่อน ขอบคุณครับ จ้ะเมื่อวานไปเดินทีนี้ หนูว่าไม่ได้โกนหนวดโกนเขาหนูก็หนวดเขาก็ขึ้นไงหนูก็เลยสภาพหนูก็เลยไม่อยากจะแบบ เอ่อไม่คิดว่าคนจะจำได้ หนูก็เดินไปเขาก็จ้องหนูละหนูว่าทำไมลุงคนนี้จ้องเราตลอดเลยวะ เดินเขาเดินมาเขาตะโกนเลยคนเยอะมากนักร้องมาเนี่ย หนูหนูก็ฮะ นักร้องมาเนี่ย อ๋อไม่ใช่ครับไม่ใช่ มีคนทักบ่อยหน้าคล้ายๆครับ แล้วเขาก็พูดโอ้โหเหมือนมากเลยดูดิมันเหมือนยันแว่นน่ะ เหมือนยันแว่นน่ะ อะไรนะ มูสาต้องมูสาเพราะสภาพเราไม่ไหว แค่เดินไปเล่นๆเฉยๆไม่คิดว่าคนจะจำได้ไง แล้วเขาก็เขาก็ยังไม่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 ละความพยายามเดินไปหาเมียเขาบอก เนี่ยไอ้ที่ประกวดนะมันหน้ามันเหมือนมากเลย แว่นก็เหมือนยิ้มมันก็เหมือนแต่ไม่ใช่ว่ะแต่ไม่ใช่ ต้องขอโทษลุงด้วยนะครับสภาพผมไม่ไหวจริงๆนะฮะไม่โกนหนวดโกนเขาขอบคุณมากครับ อะไรนะฮะ แม่อ้อยฝากมาเหรอครับ ขอเป็นโปรดเถิดดวงใจด้วยนะฮะขอบคุณครับ โอเคฮะแม่อ้อย โปรดเถิดดวงใจ โปรดได้ฟังเพลงนี้ก่อ น อย่าด่วนหลับนอนอุ้ยมีพายกระซิบอยู่ข้างหลังด้วย อย่าด่วนทอดถอนหรือไทย จำเสียงของพี่ได้หรือเปล่าจำเพลงรักเก่าเราได้ไหม เคยฝากฝังไว้ แนบในกลางใจนาง
คุณลุงเอาอะไรคะ
เออ พี่น้องหนิงกับแม่อ้อยนี่ก็หน้าคล้ายกันเหมือนกันนะมองไกลๆอ่ะ เหมือนญาติกันเหมือนกันนะ จ๋าขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ อ่าด้วยคนด้วยคนขอบคุณครับ ขอบคุณครับ อ่าให้เขาถ่ายให้ก็ได้ฮะ ขอบคุณครับอ่ะเพลงมาเลยจ้ะ ได้ออกกำลังกายได้วอร์มกันไปนะฮะ นะฮะ ตอนแรกก็ โบะอ่ะเป็นแม่ยกใจให้เลยได้อยู่ได้อยู่สักพักนึง เริ่มโบกแล้วเฮ้ยช่วยหน่อยเฮ้ยช่วยหน่อย ขอบคุณครับ อะไรนะ ธรรมดาไม่นะฮะ เช็ดมือก่อนเช็ดมือก่อน
โอ้ยใช้ก่อนก็โป
หนูด้วย ขอบคุณครับ ได้เลยฮะ
ยายพร
ขอด้วยได้ไหม เดี๋ยวให้ก่อนอ่ะ คนแบกรัก แบกท่อนท่อนฮุก เป็นเธอได้ไหม เป็นเธอได้ ไหม เอาใหม่แล้วขัดจังหวะเนี่ย เป็นเธอได้ไหม เป็นเธอได้ไหม ที่จะเต็มใจ รับรักจากชายอย่างฉัน เก่าเก็บแค่ไหนแต่ยังไงก็ยังแสนหวานเมื่อเหล้าที่หมักไว้นาน ยิ่งหวานจับใจ ขอบคุณครับ ฮะขอบคุณครับมี conductor ลากให้ด้วยเอาหวานเอาเท่านี้เอาเท่านี้เอาหวานเท่านี้ ทำหวานมากนี่เบาหวานขึ้นตาแล้ว จ๋า ขอเพลงอะไรนะ ให้บางกะปิ เพลงเธอยืนคอยใคร
คอยไรอ่านไง
เธอใครใครยืนคอยใคร อ๋อท่อนนี้เหมาะกับเขา เธอมายืนคอยใคร ต้องการแค่นี้ ต้องการให้ถามและตอบแค่นี้ ตั้งแต่สายแล้วจวนจะบ่ายสี่โมง เอาเราต้องการแค่นี้ต้องการแค่เราคุยกันแค่นี้ พูดง่ายกว่าแม่ อ๋อไปญี่ปุ่นด้วยครับยายพรไปญี่ปุ่นจ้ะเอาขนมญี่ปุ่นมาฝากไม่เอานะ จ้ะจ้ะขนมญี่ปุ่นมาฝากไม่เอานะยายพร
ยายพรยายพรยายพร
อะไรนะฮะ เอฟ ซี รวมรวมรวมภาค รวมภาคเลยฮะ
รวมภาคเหรอเอาไป รวมภาค
ครับภาคไหนครับเนี่ย ภาคกลางนะฮะ ภาคอวสานเลยฮะไม่ไม่ยังไม่อวสาน ภาคพิสดารเลยฮะ ไม่ไม่น่าฮะมีแต่คนหน้าตาดีๆแม่ไม่พิสดารนะ ขอบคุณครับขอบคุณครับแม่ขอบคุณครับขอบคุณครับสรุปภาคไหนบ้างครับเพลงพี่หนิงก็ไม่ร้องทีนะ ขอบคุณครับ จำได้ครับคุณแม่อ่า สอนเพชรมีเพียงก็แค่เสียงเพลง ไม่ขี่รถเก๋ง ติดแอร์บีบแตรเรียกน้อง คนเรียกไอ้ทันบ้านอยู่สุพรรณอำเภออู่ทองอาชีพก็แค่นักร้องไม่ใช่เจ้าของภาษา ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับรู้สึกถูกชะตากับชายหมวกดำแปลกๆ ครับผม
อ๋อพี่ใหญ่พี่ใหญ่
ฮะ
มานี่สิเรียก
สั่งได้สั่งแล้วเหรอฮะครับเพลงในคลังเหลือเยอะเลยแม่หนึ่งนะ ขอบคุณครับ
เอาใครแม่จะแม่เอาใคร
ใครนะฮะ อาม่าขอบคุณครับ
อ๋ออาม่า
อาม่าใกล้ๆไม่เดินมาหาแล้วนี่เดียวเอง อะไรนะ มือสั่น มือสั่นก็เดินได้ครับขาไม่สั่น
มาเชิญค่ะเชิญค่ะ
อ๋อได้ครับอาม่ามาเลยครับเชิญเลยครับอ่า
จับมือน้องเลย
ถ้าขาสั่นค่อยว่ากันนี่คือมือสั่นเฉย ไม่เป็นไร
เจ้าของสูตรในตำนานเจ้าของสูตรในตำนาน
ไม่ต้องถ่ายก็ได้ถ่ายหน่อยฮะ
เจ้าของสูตรในตำนาน
ขอบคุณครับ ครับ อาม่าไม่ฟังใครแล้วจังหวะนี้ ไม่ฟังใครเลย ขอบคุณครับมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ น้ำตาไหลเลยนะครับขอบคุณครับ จะร้องไห้ไม่ต้องร้องไห้นะครับ ครับผมจำได้ฮะขอบคุณครับ
เจ้าของสูตร
ผมว่า ไม่สั่นแล้วนะมานะ
ชื่นใจเขาละชื่นใจ
สั่นกว่าเดิมอีกเอา
ได้
ขอบคุณครับแม่
แล้วก็แหวน
แหม
เต้นไม่หยุดคนนี้ตำนานเต้นไม่หยุด
ขอบคุณครับ
จะหอมมันอ่ะ
ยังไม่หมดโอเค อยู่เอานิ้วไหนก็ได้ครับคุณแม่เลือกเลยฮะ
ก้อยด้วยนะ
ตรงไหนดีนะ เออเอาใส่ขาวแว่นหน่อยไหมคุณแม่ ครับขอบคุณครับ อ่าโอเคฮะมา อีกทีอีกทีอ่ะอีกที แต่งตัวเด่นกว่าชาวบ้านชาวช่องเขาตลอดนะคนเนี้ย อ่ะเพลงช้าสักหนึ่งเพลงครับส่งท้ายกันฮะกับ สองใจแล้วกันครับวันนี้สองใจแล้วกัน ขอบคุณครับ อะไรนะฮะ ให้เลือกเอาใจเดียวเหรอครับ จะไปสองใจได้ไงเพราะใจเดียวก็มีแต่ทุกคนเนี่ย ขอบคุณครับ ครับ ก็รู้เรานักแสดงเนาะ โลกมีความหมาย อุตส่าห์ทำผมหมวยนะคะมาไม่ร้องไม่ได้แล้ว จากวันที่ใจเราใกล้ ชิดกัน เธอคนสำคัญ ที่ความฝันส่งการเชิญแค่นี้ แค่นี้แม่ให้มันอยากต่อให้มันอยากมีอยากอยากต่อ ครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับได้เลยฮะ ขอบคุณครับ จ๋าอะไรนะ เพลงหวงท่อนจะขาดใจต้องแต่ธรรมเนียมของไรอันต้องถ้าขอเพลงต้องยืนฟังด้วยแม่แม่ต้องยืนฟังหน้าด้วยนี่มาเร็ว มาเร็วๆคนสุดท้ายคนสุดท้ายเนี่ย ท่อนเพลงหวงท่อนขาดใจ พี่คงขาดใจ ต้องตายอยู่ตรงนี้ หากแม้ เจ้ายังรักพี่ อย่านะคนดี อย่าไป รักใคร ขอบคุณครับ แถมขอบคุณครับแม่ ขอบคุณครับ คนไหนฮะอ๋อโอเค แค่อยากให้รู้ว่ารัก โนยเตา ฝรั่งเขาฟังไม่ออกอ่ะ โอเคจะขายต่างชาติซะหน่อย เผื่อได้ไปต่างประเทศ โนวีเตากะตอกิตอกะเซ กาโม แค่อยากให้รู้ ว่าฉันคนนี้รักเธอ แค่นี้ ให้มันยังอยากต่องานหน้าจะอยากฟังอีกเซลฟี่เท่าไหร่ฮะ
โอเคค่ะ
มา
เดี๋ยวขอเสียงปรบมือให้กับน้องไรอันด้วยนะคะ เดี๋ยวถ่ายรูปกันหน่อยนะแม่แม่จ๋า ถ่ายรูปด้วยกันก่อนเดี๋ยวเชิญช่างภาพของเราขึ้นด้านบนเวทีด้วยเลยนะคะ เดี๋ยวถ่ายภาพกันนิดหนึ่ง
แม่ไปลอยกระทงเหรอฮะ หรือว่าลอยกระทง
<laughs> เดี๋ยวถ่ายภาพกันก่อนนะคะแม่แม่อย่าเพิ่งไปไหนนะยืนอยู่ด้วยกันก่อน อ่า
อาจะ
มีมีพื้นที่ว่างตรงไหนไหมคะ
ขอบคุณครับ
นิ้วน้องยังมีมีข้อบนค่ะ
ขอบคุณครับ
ข้อบนยังว่างอยู่ค่ะ
นะฮะ ยังมีขาวแบนให้ร้อยอยู่ครับนะฮะได้อยู่ได้หลายพวงเลย
โอ้โห
ขอบคุณครับ
อ่า
ถ่ายรูปหน่อยครับ
ถ่ายรูปหน่อยนะคะ แม่แม่ค่ะ ถ่ายรูปกันหน่อยนะคะ
ครับ
โอเค อยากได้ท่าไหนเป็นพิเศษไหมคะ
อ่า
ส่ง mini heart มาไหมอ่าแม่แม่ส่งความรักมาให้น้องเลยค่ะ
ครับอ่า
mini heart มา mini heart มาเลยค่ะ แม่แม่ทุกคนเลย ชูมาค่ะ ชูมา เพราะเดี๋ยวเราจะถ่ายย้อนไปจะเห็นแม่แม่ติดอยู่ทุกท่านเลยนะคะ อุ้ยน่ารักมากตรงนี้
เห็นทุกคนครับเห็นทุกคนครับไม่ต้องห่วงครับผม
อ่าพร้อมนะคะสามสองหนึ่งเย้น่ารักมาก
อีกทีอีกทีฮะหนึ่งสองสาม
ไปเย้ โอเคไหมคะ
โอเคครับ
ได้ไหมเอ่ย ได้นะ โอเค อ่ะเดี๋ยวขอคุยกับน้องนิดนึงนะคะ มาพูดคุยกันสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไม่ได้เจอกันประมาณ หกเจ็ด เดือน
ครับ
เปลี่ยนไป
เปลี่ยนไปยังไงฮะ
หล่อขึ้น
ครับ
น่ารักขึ้นเออ
คุณพี่ก็สวยขึ้นครับ
อุ้ยมีนิ้วไหนว่างไหมเดี๋ยวพี่เอาตังค์พี่ก่อน
ได้อยู่กระเป๋าผมก็ว่างนะ
ก็ว่าโอ้ยกระเป๋าว่างค่ะแม่กระเป๋าว่างเยอะเลย เมื่อกี้เห็นน้องเอามือล้วงอยู่ ยังว่างอยู่เยอะเลย <laughs> โอเคเดี๋ยวมาคุยกันนิดนึง
ครับ ครับ
รอบนี้เรามาเจอกันในงาน Terminal ยี่สิบเอ็ด เทศกาลเที่ยวงานวัดนะ
ครับผม
ก็รอบนี้ค่ะอยากจะให้ไรอันค่ะช่วยบอกความทรงจำในช่วงเทศกาลแบบเที่ยวงานวัด เด็ก ๆ เคยเที่ยวงานวัดไหม
เที่ยวงานวัดครับ
เที่ยวงานวัดเนาะเออความทรงจำเราที่เราแบบชอบเราประทับใจมีอะไรบ้างครับ
ครับครับ ประทับใจคือประทับใจในงานวัดอยู่แล้วชอบไปเที่ยวงานวัดอะไรเงี้ยสิ่งที่ประทับใจมากกว่านั้นคือการ
ครับ อืม
หนีพ่อแม่ออกไปแล้วกลับมาได้โดยที่จับไม่ได้
เอ้ย สุดยอด
อ่าใช่
เราจะแบบอืมสุดยอดไปเลย
อย่างนั้นดีกว่าครับครับแน่นอนครับใช่ครับความทรงจำที่ดี
อย่างนั้นดีกว่าเป็นความทรงแล้วเคยโดนจับได้ไหม
วันนี้แหละครับพูดความจริงไปแล้ว
<laughs> รู้แล้ววันนี้รู้แล้วโอเค
ครับผม
แล้วขนมขนมงานวัด ถ้าสมมติเราไปงานวัดเราต้องไปทานขนมเนาะอะไรที่เราแบบชอบเลือกมาอย่างเดียวนะ
โอ้ย
ขนมงานวัด
อย่างเดียวเหรอฮะ
อืม ขนมงานวัดอย่างหนึ่งที่เราแบบชอบเลย
คือชอบเยอะมากสายไหมก็ก็ชอบนะแม่
สายไหมก็ชอบอ่า
สายไหมก็ชอบสายไหมก็ได้สายไหมก็ได้สายไหมก็ได้
สายไหมเนาะเออหวานหวานอะไรอย่างงี้เนาะทานง่ายๆมีคนม้วนสายไหมให้หรือยัง
สายไหมก็ได้ หวานหวานครับ ใช่ฮะ มีคนม้วนเองครับ
อ๋อม้วนเอง
ซื้อเองก็ม้วนเองครับ
ให้แม่ม้วนให้
ครับ
<laughs> แม่วันหลังซื้อสายไหมมาแล้วม้วนให้ให้ให้ลูกเลยนะให้ให้น้องเลยนะเออม้วน
ครับ ครับแต่แม่ทานอย่างอื่นดีกว่าฮะน้ำตาลค่อนข้างสูงนะครับ
เดี๋ยวมันหวานขึ้นนะ
ครับ
โอเค ในงานค่ะ เรามีซุ้มเกมงานวัดมีสามเกมให้น้องไลอันเลือกว่าอยากแบบ
ครับ
ถ้าเลือกเล่นได้อยากเลือกเล่นเกมอะไร มีเกมปาป๋องเกมตักเป็ดเกมสอยดาว ถ้าเลือกเล่นได้อย่างหนึ่งอยากเล่นเกมอะไรครับ
โอ้โหมีปลาป๋องตักเป็ดแล้วก็สอยดาว
เออ สอยดาว ใช่
แหมเอาเป็น
อยากเลือกเล่นอะไร
เอาอะไรดีแม่
เอาอะไรดี
ตักเป็ดนะตักเป็ด
ตักเป็ดอ่า
แม่ว่าตักเป็ดเหรอ เอาสอยเอาสอยดาวดีกว่า
แม่บอกตักเป็ด ตามใจแม่
จะจะได้จะได้ไม่ต้อง
เอ
นี่ไงแย่งกันไงแย่งกันเล่นอ่า
อแย่งกันโอเคนะคะ เดี๋ยวเผื่ออยากแวะไปเล่นก็แวะไปได้นะคะซุ้มเกมอยู่ทางด้านนี้
ครับนี่ข้างหลังนี่ได้ข่าวว่าวันนี้มีใหม่คือมีขับรถด้วย
มีมีเป็นแบบลานรถซิ่งลานรถซิ่งอ่าแล้วก็มียิงปืนอยู่ทางนี
ลานรถซิ่งลานรถซิ่งอ่า ยิงปืนด้ว้ย
ใช่ครับอ่ะให้น้องฝากเชิญชวนทุกคนมาเที่ยวเทศกาลเที่ยวงานวัดนิดนึงครับ
เยี่ยมเลย เดี๋ยว ครับผม ฝากด้วยครับเทศกาลเที่ยวงานวัดนะครับที่ Terminal Twenty One นะครับถึงวันที่ยี่สิบสี่นี้
ใช่ครับ
นะครับผมมาร่วมสนุกได้ครับเดี๋ยวขอกลับบ้านโดย แปลงโฉมก่อนแล้วฮะเดี๋ยวมาเล่นใหม่นะครับนะฮะ ขอให้เดี๋ยวเอาถ่านทาตัวก่อน
<laughs>
<laughs> มาเล่น
โอ้ย
ครับผม
ครับอ่ะฝากผลงานทิ้งท้ายนิดนึง ช่วงนี้ติดตามน้องยังไงดี
ครับละครนะฮะเพลงลำคำเขื่อนแก้วครับวันเสาร์อาทิตย์ สิบเอ็ดโมงทางช่อง Workpoint ครับแล้วก็ ไม่หมดหนี้ครับจันทร์หนึ่งพฤหัสหกโมงเย็นครับผมฝากไปด้วยฮะแล้วก็ซิงเกิลต่างๆทางช่อง YouTube ยุ้งข้าวเรคคอร์ดได้เลยฮะ
โอเคค่ะนะคะฝากติดตามผลงานน้องด้วยเป็นกำลังใจให้น้องนะคะ เชื่อว่าวันนี้ทุกคนมีความสุขที่ได้เจอน้องไรอันที่นี่นะคะขอเสียงปรบมือดังๆให้กับไรอันกาจบัณฑิตด้วยค่ะ
เช่นกันครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากๆเลยครับที่มามอบความสุขให้นะคะเอาล่ะนะคะ เดี๋ยวแม่ๆรอส่งน้องก่อนนะโอเคนะคะ งานของเรานะคะยังอยู่กันไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนี้อย่างที่บอกไปว่ายังมีความสนุกสนานรออยู่นะคะ